หลายคนคงไม่เข้าใจชีวิตว่าความสุขที่แท้จริง คืออะไร หลายคนมัวแต่มองหา ในสิ่งที่ตัวเองขาด จนลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงอยู่รอบตัวเรา พบกับผม OK Project ผมจะพาทุกคนไปสัมผัส กับธรรมชาติ ที่เรียบง่าย และอาจจะเป็นความสุขของใครหลายๆคนอย่างแท้จริง
บ้านเรามีเพียงรัวชันมองเห็นกันทุกวันนามน อย่าพูดอย่าบอก ก็พูดไม่ออกเพราะจน
และนี่คือพรานเอ ผู้ที่หนีออกจากกรุงกลับเข้าสู่ป่าถิ่นกำเนิดและบ้านเกิด พรานเอใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายในกลางป่าซึ่งไร้ผู้คนอัธยาศัย พรานเอเป็นคนบนดอยหลังเขาแกเกิดที่หมู่บ้านปูเตอร์ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก แกชอบอยู่กับธรรมชาติมากกว่าอยู่บ้าน ถึงแม้ในป่าอาจจะไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกและสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่พรานเอเลือกที่จะอยู่ในป่ามากกว่าในเมือง พรานเอมีมิตรสหายเป็นน้องหมาสี่ขา หลังจากพรานเอหาเสบียงจากป่าเสร็จเดินกลับกระท่อม ด้วยความคิดถึงซึ่งกันและกันจึงเกิดภาพประทับใจให้กับคุณผู้ชม
อ่า
ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่พักของพรานเอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อ่า โอเค
ซึ่งอยู่กับลุง
เออโอเค
เอ้ยอยู่กับลุงใช่ไหมพี่เอ
ใช่โอเค
แล้วก็อยู่กับหลานนะครับ
หลาน
งาน
ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง แล้วแต่
<laughs> นะครับ นะครับพี่เอ
อืม
ตอนนี้งานหลักของพี่เอคืออะไรครับ
พันเอใช่ไหม
อ่า
พันเอเนี่ย
ใช่ครับ
พันงัว
อ๋อพี่เอมีหน้าที่หลักก็คือเลี้ยงวัว
ใช่ เป็นแลบเห็นไหม
อ๋อ เป็นแลบเดี๋
เป็นแลบ
ยวพาผมไปดูหน่อยนะครับ
โอเคพาไปดูเต็มที่เลย
ได้เลย คือตอนนี้นี่คือพี่เอกำลัง ลิ
กำลังเที่ยว
ไม่เมาอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ไม่เมาพอหาย
<laughs> อะไรนะ เอาดีๆเมาหรือไม่เมาครับ
ไม่เมา
ไม่เมานะครับ
สั่งแล้วสั่งแล้ว
อ๋อสั่งแล้วนะครับครับผม
โอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูวัวของพี่เอกันนะครับ
ไปดูเลย
นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวัวนะครับ งานหลักของพันเอหรือว่างานประจำของพันเอนะครับ อันนี้ก็เป็นผมจะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นลูกขนุนนะฮะ เม็ดมันนะครับ เราสามารถกินเนื้อมันแล้วก็เม็ดมันนี่เม็ดมันอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ทุกคน มาคั่วนะครับ มาคั่วเป็นแบบนี้ได้นะครับ เราก็สามารถกินได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้กินก่อนเม็ดหนึ่งนะครับ นะครับผม นี่สีขาวๆประมาณนี้นะครับ เหมือนเมล็ดพันธุ์แอลมอนด์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะชิมกันดูนะครับ
กินเนื้ออร่อย สุดยอดมัน น่าเห็นไหม
รสชาติก็ไม่เลวนะครับผมนี่เป็นเม็ดขนุนที่เราเอามาคั่วนะครับ ในป่านี้เราสามารถกินอะไรได้อีกเยอะแยะนะครับ ถ้าเรารู้จักใช้งานมัน โอเคนะครับ
<laughs>
พวกเราไปกัน
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพหลักของคนดอยเผ่าปกาเกอะญอ
นี่นะครับผมนี่ก็เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายสำหรับคนบนดอยแบบเรานะครับผม อาชีพนะครับ อาชีพก็สำหรับคนบนดอยเลี้ยงวัวนะครับ เกษตรกร เช่น ปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยนะครับผมนี่ก็เป็นอาชีพหลักของผมนะครับ ตอนนี้ก็ให้ดูนะครับธรรมชาติแถวบ้านเรานะครับ แล้วก็ให้ดูกันวิธีการเลี้ยงวัวนะครับ ลูกวัวเพิ่งคลอดมาใหม่นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกัน การกินกันอยู่ของพรานเอ็นกันนะครับผมโอเคไป
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความฉันหนัก มาพักอยู่ลนบุรี โรงแรมจังสอง เขาจองที่ห้องเบอร์ 4เรามา หลาบตรงนี้เลยเราและเราสองคืนแล้วเนาะ เป็นนี้หรอขอสี่หรอมาเลยปะ พอแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะครับที่พี่เอถืออยู่ที่คืออะไรครับ
พี่ถือเนี่ย น้ำของพระ
<laughs> เดี๋ยวผมขออธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับผม
โอเคแล้วแต่
นี่ก็เป็นเหล้าขาวหรือว่าเหล้าต้มของชาวกะเหรี่ยงนะครับ
ครับผม
ที่ ต้มกินเองนะครับไม่มีจำหน่ายนะครับ
ไม่มีจะไหน
ครับเราเอามากินในป่าใช่ไหมครับ
อันนี้เขาธรรมชาติ เอามากินน้ำปลาสองตัว
เพื่อ เรากินปุ๊บเนี่ยเพื่อแก้
แก้ไขว่าเวลาเราปวดเนื้อปวดตัวไง
ผมกับหมู่ครับพี่ไว้คือ
นะครับผมถ้าสมมุติว่ายุงกัดนี่กินเหล้าเข้าไปนี่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับผม
และถ้าเวลาพูดถึงว่ายุงกัดเนี่ยเรากินไปแก้วนึงเนี่ยโอเคเลยธรรมชาติ
โอเคเลยใช่ไหมครับผมเพราะว่าเหล้าต้มนี่มันมีสมุนไพรที่ว่าแบบต้านพิษยุงใช่ไหมครับ นะครับผมไหนพี่ลองดื่มให้ดูหน่อยครับ
นะ
โอเคครับผม
พี่จะให้ดูนะคอยดูนะ
โอ้โห
เห็นไหม
ดูจากหน้าตาของพี่แล้วน่าจะกินมาหลายขวดแล้วนะครับ
เนี่ ยไม่ถ้าคนไหนไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวพี่จะย้อยคุยให้หมด
ไปพาไม่เบลเซียนะมึงหรอ จะพาไม่เบลเซีย
โอ้โหจัดมาเลยครับพี่
แต่คนคิดจะแบบจะเลยปากคือเราที่ทีเรื่องน่าจะหรอ
เป็นไงครับ
เห็นไหม
ลูกผู้ชายตัวจริงครับ โอเคนะครับผม
ไม่ได้โกหกใครเท่านั้น อะไรใหม่ๆนี่แหละ ดู อาการนี้ อันนี้คือเจ็บอันนี้ก็เลยข้ามเดินหมูว่าย้าย ที่ได้อะไร พูดหมอ บ้านเราเสือ
ตอนนี้น้องจะไปไหนครับนี่
ไปเลี้ยงวัวครับ
อ๋อคือหน้าที่หลักของเราใช่ไหม
ครับ
ช่วงนี้โรงเรียนเปิดเรียงครับ
ยังครับ
เปิดวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่14ครับพรุ่งนี้ครับ
อ๋อหยุดยาวเลย
ครับ
อยู่ม.อะไรแล้วครับ
กำลังจะขึ้นป.6 ครับ
อ๋อกำลังชิงบอกโอ้โตไวนะครับ
ครับ
โตไวอันนี้ก็จะตามปูไปนะ
ครับ
ครับผม
โอเค
โอเคนะครับ
ก็
นี่นะครับนี่ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนบนดอย
ใช่โอ
ที่ได้อยู่กับสัตว์ป่าที่ได้อยู่กับป่าและได้ใช้ชีวิตและได้กินอยู่แบบ ป่าๆนะครับผม
เค
และนี่ก็เป็น สัตว์เลี้ยงของพี่เอ
สามเรื่องของพี่เอนี่รักสุดๆเลยรักสุดหัวใจ
และส่วนหัวใจมีกี่ตัวครับผม
มีแค่ตัวเดียว
ตัวเดียวแล้วที่เหลือล่ะ
ที่เหลือเนี่ย ไม่รู้เขาจะไปยาวไปยังไงผมไม่รู้แล้ว
นะครับผม และ นะครับผม อ่ะโอเคนะครับ
โอเคแล้วแต่
แล้วแต่พูด
อืม
เดี๋ยวพี่เอจะ
อืม
ทำอาหารให้เรากินนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร
โอเคเออ
เดี๋ยวผมก็จะรอชิมของเขาดูนะครับ
เออโอเค
กินอยู่แบบเรียบง่ายนะครับผม
กินแบบธรรมชาติแล้วแต่
แล้ว แล้วแต่
อืม
ซึ่ง
เวลาจำเป็นหิวเมื่อไหร่แล้วก็ ทำอุปักแล้วนี่กินแล้วมันโคตรอร่อยเลย
นะครับ <laughs> นะครับผมตอนนี้พี่เอก็แต่งงานหรือยังครับ
เออ ยัง ปีนี้แหละปีนี้แหละพี่
มี ปีนี้จะแต่งงานกับคนที่ไหนครับ
เออปีนี้ คุณน้องเขียว
ก็คนหนองเขียวนะครับ
เออ
ซึ่งหมู่บ้านหนองเขียวห่างไกลจากหมู่บ้านผมประมาณสัก15 โลน่าจะได้นะครับ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ ไปนี่ระยะที่ขึ้นไปใช่ไหม
อืม
ประมาณ10 โล
ประมาณ10 โลนะครับผมแล้วได้คุยกันนานหรือยังครับ
อ่าประมาณ ก็ แค่ปีนี้แหละแค่ตกลงแค่ปีนี้เองอะ
อ๋อแต่เอาวัวไปมัดจำเรียบร้อยแล้ว
แต่อันนี้มัน แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวทุกคนก็ต้องรอดูนะครับว่าสิ้นปีนี้พี่เอจะแต่งงานไหมครับผม
<laughs> อืม เออ แต่งงานจริง
ซึ่งพี่เอโสดมาประมาณ20กว่าปีแล้วนะพี่เอเนาะ
อ่าโอเคได้
อืม
20 กว่าปีแล้วเออ
จากแต่เดิมนะครับพี่เอได้ไปทำงานที่กรุงเทพ
อ่า เออ
ไปทำงานที่ <laughs> พี่มองกล้องครับพี่เอนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แต่เดิม
ถ้าพูดถึงนะพี่เอไปตรงแค่นี้ เขาว่าพี่เอหาย ข่าวมาว่าพี่เอนี่ตายหาแล้ว
อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมจะไล่ฟังนะครับผม
อ่าโอเค
นะครับซึ่งพี่เอไปทำงานที่กรุงเทพประมาณ7-8
อืม
ปี
เออ
และพี่เอก็ไม่ได้ติดต่อทางบ้านเขาก็
เออไม่ต้องเออไม่ต้องติดต่อทางบ้านเนี่ยเขาว่าพี่เอตายหาไปแล้ว
เขาก็นึกว่าพี่เอได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ
อ่า อ่า ครับผม
บ้างก็ว่าพี่เอ
เออ
โดนถูกหลอกไป
เออ
ไปใช้แรงงานบ้างนะครับบ้างก็ถูกพี่เอแบบว่าเสียชีวิตนะครับ
เออก็ว่างั้น อืม อืม
ไปประมาณนะครับผ่านไปประมาณ7-8
อืม
ปีพี่เอกลับมาพร้อมกับเงินก้อนเงินล้านนะครับผม
เออ
ทำจริงครับไปทำงานที่กรุงเทพนี่ใช้ชีวิตตรงนั้นนี่มันเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ใช่อะใช้ชีวิตอะแต่คนเรานี่ลำบากลำบากก็ลำบากใช่ไหม
ครับผม
ต้องสู้ชีวิตใช่ไหมคนเราอ่ะเออ
ต้องสู้ชีวิตนะครับ
ถ้าไม่สู้ชีวิตนี่ ชีวิตเราเนี่ยไม่ พูดถึงว่าไม่เจริญไม่อะไรใช่ไหม
ครับผม
เขาว่า คนเรานี่เกิดมาต้องสู้ชีวิต
ครับผมนะครับ
อืม
และ
สู้แบบ สู้แบบลูกผู้ชายอ่ะ
ครับผม นะครับพี่เอนะครับก็ใช้ชีวิตในเมือง7-8
เออ
ปีนะ
อ่าใช่
แต่การใช้ชีวิตในเมืองกับในกรุงเอ้ยการใช้ชีวิตในเมืองกับในป่านี่มันคนละอย่างกันเลยนะครับ
คนละอย่างดิ
ระหว่างในเมืองกับในป่าพี่เอชอบอันไหนมากกว่ากันครับ
ไม่ใช่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราใช้ชีวิตในป่าในเมืองนี่นะในเมืองนี่ ในเมืองเนี่ยว่า โอเคใช่ไหม
ครับ
ในป่านี่อีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งความสุขคนละแบบครับ
คนต้องแบบ
คือถ้าสมมติไปในเมืองปุ๊บพี่เอก็จะมีแฟน
อ่าโอเคเลย
ถ้าอยู่ในป่าก็ไม่มีแฟนอยู่ตัวคนเดียวนะครับ
เออ
ก็เลี้ยงวัวกับปู่กับน้ากับหลานนะครับผม
อืม ถ้าพูดถึงว่าจะชี้ในเมืองนี่นะพี่เอนี่ ไม่อยากจะพูดนะมีเมียหลายคนนะ
โอ้โหนะครับซึ่งพี่เอนะครับระดับตอนที่อยู่ในเมืองครับความหล่อนี่ก็คือเทียบเท่ามาริโอเลยได้ไหมครับ
โอ้โหมาริโอนี่อายเลยนะ
อายเลย
อายเลย
แต่ตอนนี้คือมาอยู่ป่าไม่ได้ใช้ครีมไม่ได้ใช้อะไร
ไม่ใช่อะไร
ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติแต่ธรรมชาตินี่ดูหน้าตาพี่เอนี่หล่อ หล่อทุกเวลาเลยเห็นไหม
หล่อทุกเวลาใช่ไหมครับไม่ต้องใช้ครีมไม่ต้องใช้อะไรนะครับผม
ไม่ใช่อะไรธรรมชาติ
ครับแล้วได้ยินข่าวว่าพี่เอ เคยไปร่วมแสดงหนังกับพนาใช่ไหมครับที่ศิลปะมวยไทย
เนี่ย ศิลปะมวยไทยเนี่ยไม่ใช่นะ ถ้าพี่เอพูดถึงนะ
ครับ
พี่เอพูดถึงว่า เขาเห็นพี่เอนี่เหมือนพันนา พันนัก
อ่า
วัดจริงเลย
ของตัวจริงเลยใช่ไหมครับผม ซึ่งนะครับ เรื่องที่พี่เอไปแสดง พี่เอเคยไปแสดงหนังระดับฮอลลีวูดนะครับผม รู้จักไหมครับ The Lord of the Ring นะครับผม
โอเค
พี่เอแสดงเป็นสมิงโก้ใช่ไหมครับ
สปิโก้นี่นะเมื่อก่อนนี่เห็นไหม
อ่า
ไอ้ที่เขาพูดถึงว่าไอ้ตัวสปิโก้ไอ้หูยาวอะไรใช่ไหมนะ
เออนั่นแหละครับผมนะครับมองกล้องครับมองกล้องเหมือนครับเหมือนไหมครับ
โอเค
นะครับ
เขาว่าโอ้ยพี่เอนี่เป็นสปิโก้ป่ะไอ้สัตว์
<laughs>
โหด่าแม่งเลยไอ้เหี้ย
ขอโทษครับขอโทษอย่าไปด่าครับนี่เราออกกล้องนะครับผม
ไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยพี่เอไม่ต้องไม่ต้องนะครับผม
พูดตรง
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่พี่เอไปแสดงหนังฮอลลีวูดที่ต่างประเทศนะครับ
โอเค
The Hobbit
มองไม่
Smingo นะครับ
โอเค
ทั้ง3ภาค
โอเค
รวมกันแล้ว The Lord of the Ring อีกรวมทั้งหมดก็เป็น 10กว่าเรื่องนะครับผม
อ่า สิกวันนี้โอเคใช่ไหม
โอเค นะครับเดี๋ยว
ส่งไปประเทศนอกแล้วโอเคใช่ไหม
โอเคนะครับ
อ่า
<laughs> โอเคนะครับเนื่องจากพี่เอคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่ากินเหล้าต้มมากเกินไปนะครับเลยทำให้เกิดอาการมึนเมานะครับผมและคุณผู้ชมที่ดูแล้วก็เกิดความแบบไม่ชอบใจต้องขออภัยนะครับและนี่ก็เป็นชีวิตของพี่เออย่างนี้เลยครับพี่เอเป็นคนอย่างนี้เลยนะครับผม
ไม่เป็นไร ชีวิตพี่เออย่างนี้แหละเวลาพี่เอจะพูดอะไร
นะครับผม
ไม่ถูกไม่ตรงก็ ให้พี่เอ ให้อภัยพี่เอด้วย
ครับผมต้องขอกลับอภัยนะขอกลับอภัย
นะ อภัยนะโอเค
นะครับผมเดี๋ยวพี่เอจะทำอาหารให้เรากินนะครับผม
โอเคคนในป่ามันต้องกินอย่างนี้ เห็นไหม ร้อนก็ร้อนเห็นไหมจับไม่ไกล อร่อยแล้ว ชีวิตคนเราเนี่ยกดอยู่ในป่าเนี่ย ได้กินมาม่าเนี่ยเหมือนได้กิน เขาว่าอะไรนะเหมือนได้กินอะไรนะ ทำไมมาอร่อยกันนี่วะ
สุดท้ายท้ายสุด ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินทองหรือสถานที่ แต่ขึ้นอยู่กับมุมมองของตัวเอง และการพอใจในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน